มุมของจิตวิทยาพัฒนาการ หรือ developmental psychology เนี่ย วัยรุ่นถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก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 ในการค้นหาตัวเอง การสร้างตัวตน หรือที่เรียกว่าการพัฒนาอัตลักษณ์ identity development นะครับ
ค่ะ
ในช่วงวัยนี้ เด็กจะมีความกดดันทางสังคมสูงมาก มีความต้องการการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนสูงมาก ๆ การที่เมย์มีความคิดกลัวว่าจะไม่เป็นที่รับรอง หรือกลัวว่าจะทำอะไรผิดพลาดในสายตาเพื่อนๆเนี่ย มันส่งผลกระทบโดยตรงเลยครับกับเอ่อความรู้สึกมีคุณค่าในตนเอง หรือที่เราเรียกว่าความนับถือตนเอง self esteem ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ของการเติบโตในช่วงวัยนี้เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นแค่พฤติกรรมภายนอกจริง ๆ ทีนี้พอเราเข้าใจกลไกทั้งเรื่องพฤติกรรม ความคิด แล้วก็พัฒนาการตามวัยแล้ว มันพอจะมีแนวทางช่วยเหลือเมย์หรือว่าเอ่อวัยรุ่นคนอื่น ๆ ที่อาจจะมีลักษณะคล้าย ๆ กันบ้างไหมคะ
มีครับ มีแนวทางหนึ่งที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ใช้กันค่อนข้างกว้างขวางเลย ก็คือการบำบัดความคิดและพฤติกรรม หรือที่เรียกสั้นๆว่า CBT
CBT นะคะ
ครับ หลักการของมันก็คือเข้าไปทำงานกับ สอง ส่วนสำคัญสำคัญ ส่วนแรกก็คือเรื่องของความคิด cognitive คือช่วยให้เมย์หรือผู้รับการบำบัดเนี่ยหันมามองแล้วก็เท่าทันความคิดลบๆ ของตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็ลองชวนตั้งคำถาม ลองท้าทายความคิดนั้นดู เช่น เอ๊ะ มีหลักฐานอะไรจริง ๆ ที่บอกว่าเพื่อนคิดว่าเราโง่อะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อ คือเหมือนชวนให้ตรวจสอบความคิดตัวเอง
ใช่ครับ ส่วนที่ สอง ก็คือเรื่องของพฤติกรรม behavioral อันนี้คือการค่อยๆ ฝึกเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ตัวเองกลัวอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ที่เรียกว่า gradual exposure อะครับ เริ่มจากสิ่งที่กังวลน้อยสุดก่อน แล้วค่อยๆ ขยับไปหาสิ่งที่กังวลมากขึ้น
ค่อยๆทำไปทีละขั้น
ครับ อาจจะเริ่มจากการแค่เอ่อทักทายเพื่อนง่าย ๆ ก่อน แล้วก็ลองเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเล็ก ๆ จนกระทั่งไปถึงการนำเสนอหน้าชั้นเรียน เป้าหมายสำคัญก็คือ เพื่อให้เมย์ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ๆ ว่าไอ้ความคิดลบ ๆ ที่เคยเชื่อมากๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปนะ